โอ้ทุกคน เราอยู่ที่สุกี้ดาราดาราสุกี้จ้าตรงแถวปรีดีพนมยงค์นะจ๊ะเดี๋ยวจะไปดูนอกร้านกันนะฮะอู้ดูในร้านดูสิทุกคน โอ้ยเศรษฐกิจดีทุกคนดูสิ อร่อยอร่อยอร่อยกันนะครับทุกคนแต่เรามาดูเพื่อนบ้านเขากินอะไรกันบ้าง นี่มีกุ้งนะครับทุกคน มีข้างในเป็นห้องแอร์ด้วยทุกคน นี่จ้าทุกคนสุกี้ดาราดาราสุกี้ตลาดสดสนามเป้าเคยไปออกนะจ๊ะนี่จะเปิดบริการทุกวันนะจากเที่ยงวันยันตี 3เลยจ้ะทุกคนจ๋า สไตล์ฮ่องกงกันเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ดูสิห้องแอร์เลิศหรูอลังการนะจ๊ะทุกคนจ๋าบรรยากาศตรงข้ามจะเป็นแบบนี้จ้า ทุกคนซ้ายมือจะไปรามคำแหงนะซ้ายมือด้านนี้นะรามคำแหงคลองตันจ้ะคลองตัน ด้านขวามือก็จะไป เอกมัยได้ทะลุกล้วยน้ำไทยทะลุพระราม 4แต่ถ้าเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะทุกคนเลี้ยวขวาด้านนี้นะ เลี้ยวขวาด้านนี้ก็จะไป ไปไหนไปบางนาถ้าเลี้ยวขวาด้านนี้จะไป เอกมัยกล้วยน้ำไทยคลองเตยไปทางนี้หมดเลยนะมาทางนี้บ้างไปตามมอเตอร์ไซค์นี้นะไปรามคำแหงไปคลองตันจ้ะทุกคนจ๋าและมีทางลัดไปสุขุมวิท65ด้วยนะ เรามาดูหน้าร้านกันจ้ะทุกคนจ๋าอุ้ยมาทั้งทีเราต้องแบบบอกต่อสิ ใช่ไหมเราต้องบอกต่อ นะฮะอุ้ยดูคิวสิทุกคน คิวยาวเลยอ่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวต้องไปกินก่อนนะสไตล์ฮ่องกงนะจ๊ะทุกคน อันนี้มีการบอกว่าอ่านแล้วรวยจ้ะทุกคน อ่านแล้วรวย นะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเนาะนี่จ้าดูสิทุกคนน้ำซุปนี่นะ เก๊กฮวยเลิศมากขอบอกน้ำใบเตยขอบอกแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบเดี๋ยวขอดูดก่อน กระเจี๊ยบแท้ๆเลย ทุกคน ดูน้ำจิ้มสิทุกคนเราขอชิมน้ำจิ้มก่อนได้ไหม น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคน โอ้โหอร่อย อร่อยมากๆไม่น่าหรอกคนเต็มร้านเลย ทุกคน ดูสิ นี่มีตรงมีตับนะฮะ ผักชีฝรั่งก็มากุ้งพันหอยสลายเกี๊ยวกุ้งนะที่เราสั่งได้เลยนะทุกคน จำกัดเวลาไหมนะ
1 ชั่วโมง40
1 ชั่วโมง 40 นาทีจ้ะทุกคน นะฮะเราลงคลิปนี้ก่อนนะฮะ อร่อยมากเลยน้ำจิ้ม ทุกคน ลงคลิปนี้ก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวมา EP 2จ้า